มาอีกแล้วนะครับ ยอดนิยมวัยรุ่นไปไวนะครับ Fat Boy 114 นะครับ คันนี้วิ่ง 5,700 ไมล์เท่านั้นมากับสี two-tone โคตรสวยนะครับ นี่เลย Midnight Crimson Vivid Black นะครับ สีโลโก้จะเป็นเพจใหม่แล้วนะครับ คันนี้จดปี 23 นะครับ สภาพหล่อจัดๆเลยชิวหน้าใส่มาเรียบร้อยนะครับ Harley Davidson นะครับ แคชบาร์ก็จะเป็น Harley Davidson นะครับ มีพักเท้าตรงนี้ให้ด้วยนะครับเผื่อขับไกลๆนะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์ built-in ตรงนี้อีกนะครับ สีถังเลยต้องบอกว่าโคตรสวยนะครับ ดูใกล้ๆเลย หล่อจะจัดนะครับ เครื่องก็จะเป็นโครมๆนะครับ ท่อก็จะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นตัวVance&Hines นะครับ Eliminator นะครับ โครมนะครับ ป้ายทะเบียน 9911 อันนี้ก็ให้ไปเลยนะครับ ชุดท้ายสวยๆ เนียนๆนะครับ ทั้งซ้ายและขวาจะสวยๆเลยนะครับ ไม่มีล้มเลยนะครับนี่เงาๆสีเดิมๆจากโรงงานตัวเครื่องสวยๆใสๆนะครับ คันนี้ 859,000 บาทนะครับ สนใจโทร 065 326 5693 นะครับ ซื้อขายเทิร์นโทรมาเลย เดี๋ยวเกมดูแลให้ครับ สวัสดีครับ ผมเกม MotoPaica